สวัสดีค่ะ Achita Pamuan มาแล้วค่ะ
วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่อชิตา มาทำงานที่นี่นะคะ ก็คือเขาทำถนนไปได้เยอะแล้ว เขาก็ให้มาตรวจนะคะว่าความเรียบร้อยเป็นยังไง เออ นี่นายช่าง <laughs> นะคะ ก็เตรียมเสบียงแล้วก็ของ ของใช้อยู่ในนี้นะคะ เตรียมไปให้พร้อม เพราะว่าวันนี้เขาทำถนนไปได้ไกลมากแล้วก็ต้องเดินขึ้นไปบนเขาบนโน้นนะคะ สุดยอดบนยอดเขาโน้นเลยนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะไปถ่ายบรรยากาศบนโน้นให้ดูนะคะ วันนี้นะคะ ต้องเดินโน้น เดินลงเขาลูกนี้ก่อนนะคะ ไปจนถึงร่องเขาข้างล่างสุด แล้วก็เดินขึ้นไปใหม่ <laughs> เดินเขาสองลูกนะคะ วันนี้ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น ร่องเขา ระหว่างภูเขาสองลูกนะคะ เป็น ช่วงที่ต่ำที่สุด มันก็จะเป็นร่องน้ำนะคะ ร่องน้ำที่มัน มันไม่มีน้ำแหละ <laughs> มันไม่มีน้ำบนเขา มันแห้งแล้วนะคะ ที่วันก่อนอชิตา มานอน <laughs> นี่นะคะก็จะเป็น เป็นช่วงที่ต่ำที่สุดระหว่างภูเขาสองลูกนะคะ นี่ก็จะเป็นร่องลำธารนะคะ ถ้ามีหน้าฝนมันก็จะมีน้ำก็จะเต็มเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันไม่ใช่หน้าฝนมันก็จะแห้ง ที่วันก่อนอชิตามาก็ไปนอนในร่องลำธารนี่แหละนะคะ <laughs> แต่ไม่ใช่ตรงนี้นะคะ เป็นข้างบนขึ้นไปอีก นี่มาได้ ครึ่งเขาของเขาลูกที่สองแล้วนะคะ หอบแหกๆ เดี๋ยวจะให้ดู ฝั่งโน้นนะคะ ที่อชิตาเดินมา นั่นนะคะ ภูเขาอีกลูกหนึ่ง ที่ที่อชิตาเดินมานะคะ จอดรถอยู่ตรงโน้น จอดรถอยู่ตรงโน้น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 อ้าวไหน รถอยู่ตรงโน้น <laughs> นะคะ แล้วก็เดินลงมาที่ ลงไปจนถึงหุบเขาข้างล่าง หุบเขาข้างล่างโน่นนะคะ แล้วก็เดินขึ้นมาเขาอีกลูกหนึ่ง เออ แข็งแรง ไม่แข็งแรงงานนี้จะแข็งแรงงานไหน ตรงนี้คือ แยกวัดใจนะคะ ถ้าสมมุติว่าจะเดินไปตามถนนที่เขาตัด ก็ต้องเดินไปทางนี้ ย้อนกลับไป แล้วก็ ขึ้นไปทางนี้ เพราะฉะนั้นอชิตา ฉลาดกว่า อชิตาจะไปทางนี้นะคะ พามันขึ้นไปเลยตรงนี้นะคะ ตัดป่ามันขึ้นไปตรงนี้เลยค่ะ ไม่ต้องเดินไปตามถนน ย่นระยะ ทางกันตั้งเยอะเลยค่ะ ใกล้เข้าไปทุกทีแล้วนะคะ ได้ยินเสียงเครื่องจักรใกล้เข้ามาแล้วค่ะ ทางเขาตัดให้ดีๆไม่ไป อยากจะมาทางลัด เป็นไง เออ ไปทางไหนล่ะ ซ้าย ขวา โอ้ ไปทางขวาแล้วกัน เจอที่นั่งพักแล้ว เดี๋ยวนั่งพักก่อน นี่นะคะ นี่นะคะ ต้นไม้ที่เป็นเหมือนขาคนนะคะ นั่งเลยค่ะ คิดซะว่านั่งตัก นี่เหมาะเลยเนี่ย ปิกนิกตรงนี้ได้เลย นอนได้ด้วย เอ้ย สบายเลย นอนสบายจริงๆเลยค่ะ <laughs> ตอนนี้ก็ถึงที่เขาทำงานแล้วนะคะ แต่ว่า อชิตาก็ไม่หยุดตรงนี้นะคะ จะเดินขึ้นไปบนสุดเขาเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเดินชมวิวข้างบนนะคะ เดี๋ยวเก็บกระเป๋าสัมภาระเอาไว้ตรงนี้ แล้วก็เดินไปแต่ตัวเปล่ากับกล้องเท่านั้นเองนะคะ นี่คือใกล้จะถึงแล้วนะคะ จุดสูงสุดของภูเขานะคะ ตอนนี้นะคะก็ ประมาณแปดโมงเช้านะคะ แต่ว่า มันอยู่หลังเขาอะยังไม่มีแดดเลย เอ้ยไม่ใช่ เออใช่นี่หว่า ยังไม่มีแดด เออ แดดยังมาไม่ถึง เดี๋ยวขึ้นไปบนยอดเขานะคะ เดี๋ยวก็จะมีแดดนะคะ ฮู้ สับสน อ่า แล้วเราก็มาเห็นแลนด์มาร์คตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ที่เห็นเป็น หินกองกองแบบนี้นะคะ เป็นชั้นๆแบบนี้นะคะ มันมีที่มาค่ะ ว่ามันคืออะไร เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ เห็นไหมคะ มันจะเป็น กลมๆนะคะ ลักษณะมันจะกลมๆนะคะ นี่นะคะ เป็นลานกลมๆนะคะ แต่คิดว่าเมื่อก่อนมันก็คงจะเรียบกว่านี้แหละ เดี๋ยวจะอธิบายให้ดูนะคะ นี่นะคะ ลานกลมๆข้างล่างนี้นะคะ ในสมัยก่อนนะคะ เขาก็จะ เอ่อ เอาเอาข้าวสาลีนะคะ มา มากองไว้ตรงลานนี้นะคะ แล้วก็จะมีเสาอยู่ตรงกลาง ตรงกลางลานนะคะ แล้วเขาก็จะใช้ม้าใช้ลานะคะ ย่ำเป็นวงกลม ย่ำนวดข้าวสาลีให้ออกมาเป็นเม็ดนะคะ นี่ก็เป็นวิธีเก็บเกี่ยวข้าวสาลีของเขานะคะ เพราะว่าในแถบนี้ทั้งหมดเลยนะคะ จะเป็นภูเขาที่เต็มไปด้วยข้าวสาลีนะคะ เออ ถ้าเป็นเมืองไทยเราเนาะ มันก็จะมีลานข้าว มีลานข้าว แล้วก็จะมีมัดข้าวเนาะ แล้วเราก็เอามาตีฟึ่ม ฟึ่ม ฟึ่มแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ซัดมันออกไป แล้วก็เป็นกอง เป็นกองฟางนะคะ แบบนั้นก็สนุกนะคะ แต่แบบของเขาก็ เออ เขาก็ทำกันแบบนี้นะคะ คือใช้ม้าย่ำ ย่ำนวดให้ออกมาเป็นเม็ดนะคะ แล้วเขาก็จะเอาข้าวสาลีเนี้ยไปสีเพื่อที่จะทำขนมปังอีกต่อไปนะคะ ตอนนี้นะคะ เริ่มมีแดดแพรมๆมาแล้วค่ะ นี่นะคะ อชิตาตอนนี้อยู่บน บนสูงสุดของ ของที่เลยนะคะ บนเขาเลยนะคะ ก็เริ่มมี แสงแดดโผล่ยอดเขามาแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ อชิตาก็อยู่บนยอดเขา สูงสุดเลย อันนี้ก็เป็นที่ของเรานะคะ เราจะสามารถมองเห็นภูเขาที่ จากเมืองพัทราที่ไกลออกไปเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโล บนโน้นนะคะ ภูเขา เอ่อ ยอดเขาจาก จากเมืองพัทรานะคะ ถ้าเป็นหน้าหนาวนะคะ ก็จะมีหิมะปกคลุม ขาวตลอดเลยค่ะ นี่นะคะ วิว สามร้อยหกสิบ องศานะคะ บนนี้นะคะ มรดกจากคุณปู่นะคะ เออ เขาทำงานกันอยู่ตรงข้างล่างนู้นนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น ลานโล่งที่อยู่บน บนสุดของภูเขาเลยนะคะ นี่นะคะเป็นที่ของเรานะคะ ที่ของเรามีมากแค่ไหนหรอ ก็จากบนสุดของภูเขานี้ลงไปจนถึง หุบเขาข้างล่างโน้นเลย แล้วก็จากหุบเขาข้างล่างก็ขึ้นไปเขาอีกลูกหนึ่ง ถึงถนนโน่นเลยนะคะ ไม่เยอะ แค่ภูเขาเอง บริเวณตรงนี้นะคะก็จะ เคยเป็นบ้านนะคะ เป็นบ้านที่สมัยคุณทวด สมัยคุณทวด อยู่ กันสมัยเมื่อสักร้อยปีก่อนนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ก็ยังมีร่องรอยการสร้างบ้านอยู่ตรงนี้ คือเมื่อก่อนก็ไฟมันก็ไหม้ ไฟมันก็ไหม้ มันก็เลยแบบว่า เสียหายไปก็เลยย้ายถิ่นฐานไปอยู่ข้างล่างนะคะ แต่คนสมัยก่อนนะเขาชอบปลูกบ้านกันบนยอดเขาเนาะ ไม่เข้าใจเหมือนกันเขาทำไมถึงอยู่บนยอดเขาแล้วเอาน้ำจากไหนมาใช้อยู่บนยอดเขานะ จะเอาน้ำจากไหนอ่ะ อืมไม่เข้าใจ ตรงนี้ก็คือถนนที่ทำขึ้นมา สุด บนยอดเขาแล้วนะคะ ถึงยอดเขาแล้วสุดแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่เรียบยังไม่เรียบดีพอที่จะให้แบบรถ รถปกติทั่วไปวิ่งได้ แต่ถ้าเป็นรถโฟร์วีลอะวิ่งได้สบายเลยค่ะตอนนี้ หิวแล้วนะคะ ได้เวลากินแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้เอาอะไรมากินนะคะ มี ข้าวคีนัวแล้วก็ข้าวสวยนะคะ แล้วก็โรยด้วยงางาขาวงาดำนะคะ แล้วก็ พริกหยวกยัดไส้หมูทอดนะคะ ของหวานก็มีนะคะ ตื้อ มันคือครองแครงนะคะ อันนี้อชิตาทำเองนะคะ เดี๋ยวเขาจะว่า กินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่ <laughs> กินซะหน่อยนะคะ <laughs> น้ำขวดใหญ่ <sighs> สบายแล้ว กิจกรรมยามว่างนะคะ รับรองว่าวันนี้ไม่มีเบื่อนะคะ มีนี่นะคะ ก็ถักโครเชต์นะคะ ถักไปเรื่อยๆนะคะ ไม่มีเบื่อแน่นอนค่ะวันนี้ นี่ก็เป็นวันสุดท้ายนะคะในการทำถนนนะคะ วันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะ เราก็ได้ถนนเข้าไร่เราสมใจแล้วนะคะ งบประมาณอื้อซ่าเลยนะคะ จากกำหนดการที่บอกว่า สี่ห้า วันปาเข้าไป สิบ วันนะคะ สิบ วันนี่ก็ใช่ว่าจะแบบว่า smooth ดีมากนะคะ ก็เอาเป็นว่าแค่พอรถปิกอัพขับเข้าไปได้ก็โอเคแล้วนะคะ ถ้าจะให้ smooth กว่านี้ก็คืองบประมาณก็คงจะแบบว่าบานสองเท่าสามเท่า โอ้ยตายแน่ๆเลยเศรษฐกิจอย่างนี้นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราได้รับมรดก เราได้ถนนเข้าที่ เดี๋ยวอีกหน่อยก็ขายเนาะ <laughs> ขายดีกว่าเนาะ อยู่กลางเขาขนาดนี้จะเอามาทำอะไร <laughs> ก่อนที่แบตโทรศัพท์จะหมดนะคะ ก็ต้องกล่าวคำอำลากันก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตาม ขอบคุณที่ชมคลิป เอ่อ จนจบคลิปนะคะ แล้วก็ อ่า ติดตามในคลิปต่อๆไปของอชิตาด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ยาซาส ใจร้ายอ่ะ มดเต็มเลย <laughs> อดเลย <laughs> อดจะได้นอนที่นอนดีๆเลยโธ่ ก้นจำเบ้าไปเมื่อกี้นะคะ ไม่เจ็บก้นนะคะ แต่เจ็บตรงนี้ เจ็บตรงนี้ รู้สึกเหมือนจะเป็นกิ่งไม้ มันครูดตรงนี้ไปนะคะ ทางลัด <laughs> ทางลัดมันก็เลยต้องเป็นอย่างนี้ <laughs> ไม่รู้มีแผลหรือเปล่า